สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมาหอดมาถึงแล้วครับปู40สีน้ำมาฟัง มาหอดแล้วพี่น้องรถหลายหลายพี่น้องคุณ มาฟังคำบอกคำจ่าจากปูน้องเพิ่นจะให้ตัวเลขตัวใดนะครับเนาะเพิ่นสิให้โชค ปีใหม่ตัวนี้งวดนี้เพิ่นจะเน้นท่านว่านี่ตัวใด เดี๋ยวมาฟังคำบอกคำจ่าจากเพิ่นนะครับสำหรับส่วนก่อนจะไปช่องคลิปนั้น ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มาพี่น้องมาฟังเพิ่นบอกเพิ่นจ๋านะครับเนาะ
เต็มเต็ม
ข้างบนถูกนะไม่ใช่ไม่ถูก
อย่าบอกว่า
แต่
อันอีกเด้อ
เราจำไอ้ตรงที่38ไงลูก
ครับผมใช่
เออท่านให้ข้างล่างเม็ดเดียวไม่ต้องกลับออก38
ครับผม
ยายก็บอกว่าเอ้าก็38มันออกเมื่อวาน
ครับผม
83ใช่ไหมจะมาออกอะไรอีก38พอออก38ยายก็นั่งร้องไห้ส่งไอ้นี่ให้ปู่578ดูอ่ะ
ครับผม
เออนั่งเขียดินร้องไห้เลย
อย่าบอกเขาอันดูหลายเสมอ
ครับเนี่ยวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวออกไปจะไปซื้อ
30 38แล้วก็74นะครับเนาะนี่ครับผม
ไม่ต้องกลับเนาะ
กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วยครับผมกลับด้วยครับไม่กลับไม่ได้ครับผม
ยายแกล้ง
ครับผมครับ
ยายแกล้งเที่ยวนี้รู้แล้วเจ็บแล้ว
ครับผมครับ
เจ็บแล้วต้องจำเราต้องฝังหัวสมองเราสิว่าเออ
ครับผม นี่นะครับตามนี้ครับผมเนี่ย
ปู่ก็บอกแล้วว่าข้างบนเม็ดเดียวเนาะเออซื้อบนเม็ดเดียวไม่ต้องกลับนะ
16เม็ดเดียวไม่ต้องกลับเลยเนี่ย
แม่พหัส เสียงก้ากากาที่บ้านหนูน่ะเขียนไว้กับเสาบ้าน
ได้เยอะไหมแม่ที่เราได้เยอะไหม
ถ้าได้ก็เป็นพันละค่ะ
ถ้าได้ก็มาถวายปู่เป็นหมื่นเชื่อไหมเชื่อไหมลูก
ไม่กลับใช่ไหม
ไม่กลับนะ
ไม่กลับเลย
ตับแตก
ปูวาด้วยมันปูวาด้วย
ปูวา
ปูวาไปกลับปูวา
ปูวาไม่ต้องกลับด้วย
เออ นี่ครับผมเนาะเนี่ยชอบไหมวันเนี้ยเนี่ย
ชอบของหลวงปู่ชอบหมดแหละ
ไม่ชอบต้องซื้อไม่ชอบก็ต้องซื้อเหมือนกัน
ไม่ชอบก็ต้องซื้องวดนี้แม่
ใช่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 กลับด้วยนะวันนี้น่ะ
แม่ต้องกลับเพราะว่าแม่จำแล้ว
ครับ
ก็ถามว่าใครคนซื้อหวยไอ้วี่บอกว่าย่าทำไมซื้อหวย16ตัวเดียวข้างบนด้วยทำไมถึงไม่กลับเอ้าปู่สั่งทางนี้ก็บอกย่ากลับไหมย่าบอกว่าอย่ากลับนะเดี๋ยวมันเคลื่อนมาเลย
ครับ
โอ้ยเสียดายจนว่า บ้านเดือนสกาวก็เฮเฮเฮกันก็ถูกกันหลายแสน
ครับผมใช่ใช่ ใช่ครับผม
เงินแสนรออยู่ข้างหน้าเลย
เดือนสกาวเฮ้จันเลย
นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม
เดี๋ยวถูกก็มาหาหลวงปู่อีก
คือบ่เห็นเดือนสกาว
แคปหน้าจอเลย
ทำบุญมาถวายทำบุญกับหลวงปู่
บนรอโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับเนาะ
มีครั้งสุดท้ายอีกเหรอคะบน
โค้งสุดท้าย
อ๋อบน
บนบน
บนครับผม
บนอันนี้ล่างอย่าง
นี่
แต
เดียว
ล่างนี่ล่างอ่ย่างเดียว
ที่ให้ไปแล้วก็คือจบใช่ไหมคะ
ล่างอย่าง
จบเลยครับผมวงกลมลูกเดียวก็จบแล้ว
จบแล้ว
ครับผมครับอันนี้ ล่างอย่างเดียวกลับด้วย
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับผม วันนี้วิ่ง1วิ่ง3วิ่ง7นะครับเด้อครับผม
จ้ะจ้ะ
ใครชอบวิ่งนะครับเนาะ
สวยอยู่
ตามนี้ครับผม
38น่ะปู่ส่งให้ข้างล่างเม็ดเดียวไม่ต้องกลับโอ้ยอยู่ในหัวสมองทุกวันเลยเนี่ย ออกแล้ว83เนาะ
ครับ นี่ครับผมตามนี้ครับ
เออบาดนี้ต้องกลับไปแล้วเนาะว่ากลับตรงไหนซื้อเลยว่ากลับ
เดี๋ยวโยมไปเอากับลูกนะคะเบอร์โทรหลวงปู่
นะครับเนาะเพราะว่ายูทูบเบอร์หลายช่องครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นแนวทางในการรับชมครับผมเนาะ ถ้ามากกับติดตามครับผมมากกับผ่านได้
ธันวานะคะเนาะ
ถ้าใครสนใจบูชาครับเนาะ กดผมหรือว่าพระผงกะหรี่หรือว่า หน้าเกี้ยวซับครับผมทักไลน์มาที่ 0891682
กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ กดติดตามไว้ด้วยครับ
หรือผมเบอร์หน้าจอนะครับเนาะ
กด แคปหน้าจอไว้ด้วยครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
เพราะว่าคนหลายมากครับ
อันนี้เป็นเลขล่างครับเลขบนเพิ่นจะให้
เด้อ
ตัวนึงครับเพิ่นให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องครับ
นี่ก็ ใช่นะครับเนาะ
งั้นเราอยู่ไกลก็จะขอลาหลวงปู่กันเลยเนาะเพราะว่าอยู่ไกลนะคะเนาะหลวงปู่เนาะ
เดี๋ยวไหมครับผม ที่จะตามเลข แคป
กราบลาหลวงปู่เลยนะคะ
เส้นสว่างแผ่นดินครับผมว่าเขา16กับ57ครับผม
มาถวายหลวงปู่ทำบุญที่วัดอีกนะคะ
คลิปนี้จะขอคนทางบ้านเบิ่งคลิปนี้ครับผมให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ
ประหัดชอบปะ
ไม่ชอบก็ต้องซื้อนะลูก
อย่าเจ็บ ใช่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 ครับผมใช่ครับ
พระหัตถ์
ประหัดชอบตัวไหน
บอกก็ไม่ชอบนะ 38 ไม่ชอบเลย
ยังไม่ชอบเลยยังไม่ชอบเลย
ชอบเหรอ
ยังไม่ชอบเลยช่วงวันนี้เดี๋ยวจะไม่ทำเลขเลยวันนี้
งวดนี้เขาสั่งบอกเอาฝากถึงปู่ 578
578 ด้วย
หัวเราะใหญ่เลย
ครับผมครับ กันว่าเซลครับผม
ลาหลวงปู่เลยนะคะ
คนทางบ้านนะครับเนาะเป็นคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ
แม่กลับก่อนนะคะพระหัตถ์
รวยรวยรวยครับผมแม่ครับผมครับ
จ้า
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปเอาไม้ค่ะลงเร็วๆ
กันโม
จักตั้งโทรมาหาเป็นพระรวยโลด
คนสิหาบ่ได้เฝ้าก่อน
พี่น้อง FC ครับนั่นก็เป็นตัวเลขจาก หลวงปู่40เพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นกล่าวว่า เลขนี่แหละครับเลขล่างให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ แล้วเลขวิ่งจะอยู่ในนี่แหละครับให้พี่น้องหนึ่ง กดแคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปหาซื้อ ลอตเตอรี่ไปเด้อพี่น้องเด้อมัน ยังอีกหลายมื้อพี่น้องลอตเตอรี่ออกมาก็แล่นรถพี่น้องหาซื้อเอารถครับ มักน้ำเพิ่นเอาน้ำเพิ่นบ่มักกะผ่านครับทั้งสองเป็นได้เพียงแค่สื่อกลางแหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ